พร้อมนะ วันนี้รางวัลเดี่ยวของเรา
วันนี้เหงาไหมลูกเอายัง
ได้ครับ
วันนี้เหงาไหมคะมารับรางวัลคนเดียว
เหงามากวันนี้เอาจริงๆก็คือปกติเนี่ยเราต้องแบบเดินกันหลายคนหน่อยต้องมีพี่พาเวลเดินด้วยแต่ว่าวันนี้คือเดินเดี่ยวคนเดียว ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบสุดๆเลยวันนี้
รางวัลอะไรคะบอกไปค่ะ
อันนี้นะครับ Mint Award นะครับ Rookie of the Year Actor ครับ
แปลเป็นไทยว่า
ขอบคุณครับ
ปลื้มพอแบบว่าเป็นรางวัลเดี่ยวรางวัลแรกเลย
ในชีวิตของในวงการเรารู้สึกยังไงมัน
ก็รู้สึก ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ช่วยโหวตกันมาครับแล้วก็ขอบคุณทางเพียพี่ชอยนะครับเจ251ที่ ให้โอกาสภูได้เป็นชาลีแล้วก็ได้เล่น Pit Babe The Series นะครับทำให้ ได้รางวัลนี้
ความในใจอยากจะบอกพ่อกับแม่เราไหม พ่อเอ็กซ์แม่ชอดเนี่ยป๊ามา
ป๋าเอสครับป๋าเอสแม่ชอดครับก็นี่นะครับภูทำได้นะครับ
อ่า
Rookie of the Year นะครับ
จริงๆวันนี้คุณเขินไหมมาคนเดียวปกติเราจะมากับแม่มากับพาเวลหรือว่ามากับ
เขิน อยู่แล้วตอนแรกคนนี่คือแบบเต็มฮอโอ้โห เขินมากแล้วบันไดเลื่อนเนี่ยลงมาเนี่ยมันมีสองฝั่งแต่ยืนมาฝั่งเดียว มันขาดอีกหนึ่งฝั่งอ่ะ
ซึ่งจริงเราจะเดินไปตรงกลางใช่ไหม
ผมนั่งอยู่ตรงไอ้นั่นลงมา
ไม่ได้
ใส่ลงมาเหมือนกัน
แล้วมันยังไงบ้างพอมาคนเดียวมันต้องคุยกับตัวเองว่าต้องทำยังไงหรือว่าจะต้อง
มันแบบตื่นเต้นมันใจตุ๊บๆตอนจะขึ้นไปพูดนี่ โอ้
มันคืออะไร
อู้นี่คือ
แบบ มันมือมันสั่นตอนที่ไปจับมันก็แบบ
จริงๆมันมีเตรียม speech มาจากบ้านไหมที่จะต้อง
มีผมเตรียมมาเพราะว่าอยากจะแบบ
แล้วได้พูดเหมือนที่
จะได้ใช้ไหม
ก็มีบ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้บ้าง ไปเรื่อยอยู่บนเวทีบ้าง
แล้วซ้อมยังไงซ้อมยังไงเขาเตรียมมาซ้อมมาก่อนไหม
เราเดินขึ้นมาเลยสวัสดีครับผมภูกฤตินนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัล Rookie of the Year นะครับ ก็รางวัลนี้นะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของภูนะครับแต่ข้างบนเวทีนี่คือไม่ได้พูดอันนี้ไม่ได้พูด
อันนี้ไม่พูด
อันนี้คือ Rookie of the Year แล้วไปต่อเลย
มันรีบไปเลยเหรอ
ใช่คือมันแบบมันไปแล้ว
นี่
ไปวางไว้ที่ไหนอย่างแรกก่อนเลยคือเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ป๋าเอสกับแม่ชอนเนี่ย ได้เห็นเป็นแบบจับเป็นแบบจับกับมือใช่คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขารออยู่ที่กัมพูชานะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มี Pit Babe Asia Tour ครับที่กัมพูชาเป็น last stop ก็ผมเลื่อนไป เพื่อมารับรางวัลนี้ครับ
อะไรบอกพ่อแม่ไหมว่าแบบเนี่ยได้รางวัลแล้วจะมีรางวัลอะไรพิเศษไหมบอกตอนนี้เลยบอกตอนนี้เลยบอกได้เลย
ป๋าเอสแม่ชอนครับ
เอาเร็ว
มาเลยครับ Pit Babe The Series
อ่า
ซีซั่น1 Pit Babe The Series ซีซั่น2ขอแบบฉ่ำๆนะครับ
อ่า
แล้วก็สิงสาระสิง
อะไรทำอะไรทำต้องเคลียร์ก่อนอะไรทำ
การแสดง
ให้รอดนะพู
แล้วขออะไรอีกเมื่อกี้จะขออะไรอีก
แล้วก็สิงสาราตายครับขอให้ สนุกแบบสมกับการรอคอย
เออ
แน่นอนสนุกแน่นอน
อ้าว แล้วอะไรจะมาก่อนกันเพราะว่าพี่เบสจะถ่ายพฤศจิกา กับสาราอะไรจะมาก่อน
อะไรจะมาก่อนกันอันแน่
ไม่ทำหน้าเหมือนรู้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โทรฟ้องพ่อนะโทรฟ้อง
คือเอาจริงๆตอนเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบหลากหลายอย่าง ก็คือเราต้องทำหลายอย่างไปพร้อมกัน
เออ
เดี๋ยวรอดูว่าไหนจะมาก่อนแต่ว่า
แล้วเรารู้ไหมว่าอะไรจะมาก่อน
ยังไม่รู้ตอนเนี้ยยังไม่รู้ไหนยังไม่รู้
ทำไปหมดแล้วเนาะ
ยังตอนนี้คือเตรียมเวิร์กช็อปนะเตรียมเวิร์กช็อป
เอาแล้ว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 
เรื่องไหน ทั้งสองเรื่อง อยู่แล้วก็คือ
แต่ว่าฝึกกัมพูชานะ
อย่างไรคนจะรอดูที่เทปสองที่จะถ่ายพฤศจิกาแล้วเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
เอาจริงห่างหายจากการเข้ากองไปนานก็ ต้องกลับไปแบบ ฝึก skill อีกรอบหนึ่งครับก็กับบทชาลีนะครับก็หนุ่ม hot nerd ก็ฝากไว้อีกซีซั่นหนึ่งแล้วกันครับแล้วก็น้องทูบครับในสิงสาราตายด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห